คุณพ่อเป็นหมอคุณแม่เป็นพยาบาลเราก็ทำรถ
ครับ เป็นเรื่องยากนะที่จะทำให้ผู้ใหญ่เข้าใจในตัวเราเลยเราไม่ต้องใช้สมองเราเยอะ
คือโอ้เฮีย
เปิดกระโปรงซีซั่นสองตลอดซีซั่นจะได้พบกับ สอง พิธีกร อินฟลูเอนเซอร์สายรถชื่อดังปั๊บสควอตที่จะมาฟาดฟันสู้กับเชษ เอ็กโอ งานนี้พิธีกรแต่ละคนจะต้องงัดไพ่ใบเด็ด แขกรับเชิญคนละ หก ท่านมาสู้กัน ทั้งคู่จะพาคนดูไปเจอแขกรับเชิญแบบไหน รับรองว่าซีซั่นนี้มันแน่
เปิดกระโปรงกับ Toyo Tires ซีซั่นสอง อี พี ห้า กลับมาถึงคิวของผมบ้างแล้วนะครับ อี พี ที่แล้วเขามาลุมหัวยำผมกัน แค่ไปลุยสายฝุ่นทำเป็นคม เดี๋ยวมาดูคลิปนี้แขกรับเชิญของผมใน อี พี นี้นะ บอกเลยว่าพี่เช่ต้องยอมแพ้ เพราะผมพามาเจอนักปั้นรถ custom เลย ผมแนะนำคนคนนี้ พี่พล Garage Unique เดี๋ยวเราไปเจอกับพี่พลกันเลยดีกว่า ไปครับ เราก็มาถึงที่ Garage Unique แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าพี่พลจะตื่นหรือยัง หรือว่ามาหรือยังก็ไม่รู้
โอ้ยใครมากันโวยวาย
โอ้โหเปิดประตูข้างหลังตกใจหมด พี่พลสวัสดี
มา สวัสดีครับสวัสดีครับนั่งคุยกับคุณส่วนอยู่ครับเอ่อพลครับ
ทำอะไรอยู่
Garage Unique
คุยเล่นกันตรงไหนดีพี่
คุยในรถก็ได้
งั้นต้องพับเบาะด้วยนะ
เฮ้ยคันนี้ขับได้ ไปสันเขื่อนได้ด้วย
เออใส่เกียร์ด้วย
ไปคุยข้างในดีมานี่
โอเคโอเคอ่ะไปไป
ชื่อพลนะครับ Garage Unique
จับพลัดจับผลูได้ไงพี่อยู่มาทำ body part
สมัยก่อนก็คือเราก็แต่งแบบ
ครับ
วี พี สไตล์สมัยช่วงหนึ่งที่แบบเขากำลังฮิตฮิต
กำลังฮิตเลย
คือโอ้เฮีย
<laughs> ลืม
ลืมปิด ก็เราก็เริ่มจากการที่เราชอบแต่งรถที่ญี่ปุ่นเขาแต่งกันเยอะแล้วก็แต่งกันหนักก็
<laughs> ครับ
Fat Style ก็มาทีหลังมันก็คล้ายๆกันเออ
แต่วี ไอ พี จุดเด่นมันคืออะไรพี่
ก็คือล้อยางดึงมันก็คือ fitment แหละแล้วก็ part ที่มันจะเป็น
อือฮึ
part สวยงามมันจะไม่ใช่ part เดิมคือส่วนใหญ่เราก็จะแต่งแค่ภายนอกภายในเราก็ยังไม่ได้ทำของเรา
ครับ อืมก็เท่ากับว่าตอนนั้นคือยังไม่ได้ทำอู่ขึ้นมา
ยังยังยังตอนนั้นคือเริ่มทำคือก็เริ่มกับรุ่นพี่คือเอาจริงที่บ้านไม่ได้ทำเลยคุณพ่อเป็นหมอคุณแม่เป็นพยาบาลเราก็ทำรถ
อ๋อครับ ครับ เฮ้ยจริงดิ
ใช่ลึกๆแล้วเขาก็อยากให้เราไปทางนั้นแหละเพราะตามหลักลูกหมอเขาก็ต้องไปทางนั้นอยู่แล้ว
อืม ต้องไปทางเดียวกันเออ
ทำจาก body part รอบคันคือสมัยตอนผมเริ่มทำ วี พี ก็ยังดังอยู่แต่มันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งคือเป็นที่ญี่ปุ่นเขาจะเรียก Euro style ก็คือเป็นแบบ part มันจะเป็นแบบรถสปอร์ตเพราะอย่างญี่ปุ่นน่ะบางทีแบบเขาจะเอา
ครับ
part พวกลัมโบพวกอะไรเงี้ยมาแปลงใส่คือญี่ปุ่นมันจะทำรถกันหนักรถรุ่นนี้แปลงหน้าเป็นรุ่นนี้ใส่กันชนคือเราพอเราชอบทางเนี้ยนะและด้วยความที่เรายังเรียนมหาลัยอยู่คือตอนแรกอะเอาจริงเราก็ไม่ได้เราก็ต้องยืมเขาพอเรายืมมาปุ๊บเราก็ซื้อมาขายไปแล้วก็เอาทุนคืนเขาแล้วทุนคืนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เขาเห็นว่าเราไปได้
ครับ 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 ครับครับ เป็นเรื่องยากนะที่ จะทำให้ผู้ใหญ่เข้าใจในตัวเราเลย
เขาก็ไม่ได้เคยบอกนะว่าแบบภูมิใจนู่นนี่นั่นแต่คือบางทีเราก็รู้สึกได้แหละความที่เราเป็นพี่ชายคนโตด้วยไงเออคือเราก็ต้องพยายามทำให้มันแบบดีที่สุดอะนะ
อืม อือฮึ
คือถ้ามองในเชิงธุรกิจทำเสร็จออกมาปุ๊บเราทำแบบขึ้นโมนขายอันดับหนึ่งคือเราต้องคิดว่าเราขายได้ไหมต่อมาคือเราก็ต้องคุยกับทางเจ้าของรถมันมีไอเดียของเขาด้วย
ครับ ไม่อยากให้ใครก๊อปของกูของกูอยากเป็นคันเดียวในโลกอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ คือมันมีลูกค้าแบบนั้นเยอะต่อให้เป็นรถ city รถแจ๊สรถอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ไม่อยากแต่งเหมือนกันหรอกคือผมก็อยากให้แบบเจ้าของเขาแบบภูมิใจในสิ่งที่เขาได้ไป
ครับ ผมมีคุ้มค่ากว่านั้นอีกพี่ เผื่อว่าเอาไว้ไปให้ลูกค้ามาแล้วเราเอายางโตโยไปจัด
ยังไง
fitment กับลูกค้าพี่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
อ๋อ
เดี๋ยวผม add ไลน์ Official Account
อ่ะ
ToyoTires Thailand add ไลน์ Official Account ในนี้มีการสะสมแต้มแลกของที่ระลึกสุดพรีเมียม โปรโมชั่นดีๆสิทธิพิเศษเจ๋งๆ ที่เขาจะลดแลกแจกแถมให้เฉพาะคนที่ add ไลน์ของเขาเท่านั้น นิยามของ Garage Unique นี่คือยังไงครับ
จะบอกว่าเป็นแบบ unique หนึ่งเดียวมันก็ไม่ได้ลึกขนาดนั้นคือความคิดของผมคือคำว่าหนึ่งเดียวคือมันต้องมีคันเดียวความ unique ของเราก็คือเราสร้างสรรค์ดีไซน์ผลงานเองอันนั้นก็คือความ
ครับ
unique ของเราแล้วก็อย่างพวก part เราไม่ได้แบบทำเพื่อขายทุกรุ่นอย่างโลตัสคันนี้ตั้งใจที่จะทำให้เขาแค่คันเดียวพวกเรื่องดีไซน์เนี่ยเอาจริงคือเราก็ยังแบบวิธีโบราณอยู่
ศิลปะในการปั้นเลย
ใช่มันยังเป็นศิลปะอยู่มันคืองาน handcraft อ่ะคือเราก็ต้องแบบทำไปดูไปถ้าแบบมีภาพ
อืม
ทรี ดี มันก็จะง่าย
ความเป๊ะมันต่างกันไหมพี่
เอาจริง ทรี ดี เป๊ะกว่า
จริงเหรอ
เป๊ะกว่าเยอะเพราะว่าทรี
อ๋อเหรออ้าว
ดี มันแบบทำข้างนี้ขึ้นมาปุ๊บเราสวิตช์ได้เลย
อ๋อป๊อปเข้าใจว่าการที่เรามาปั้นมือน่าจะเป๊ะกว่า เพราะว่าหนึ่งเลยคือด้วย fitment ล้อที่มันแบบเหมือนรถแข่ง
อ่าบางทีรถมันไม่เท่ากันเข้าใจอันนั้นมันก็แล้วแต่รถ
เออใช่ คันนี้นี่ก็คือใช้จินตนาการอะไรในการปั้นมันขึ้นมาท่านี้
เจ้าของเขาก็มี ref มาประมาณหนึ่งเขามีแค่แบบนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะมากเราก็ต้องมาเสริมเขาก็มีไอเดียของเขาก็คือพวกโป่งพวกอะไรพวกนี้แค่นั้นนอกนั้นเราก็ต้องมาเติมลิ้นหน้าเขาก็มีมาแบบนี้เราก็ต้องเติมชิ้นเพิ่มเข้าไปว่าตรงไหนมันจะเข้ากับรถ
อือฮึ อืม ครับ ที่จากที่เห็นอาจจะยังไม่ได้เรียบร้อยดีถูกไหมฮะ
ยังไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
แสดงว่ามันต้องมีเยอะมากเลยดิ
คือเดี๋ยวต้องมี diff หลังมีสปอยเลอร์หลังเรือนไมล์ฝากระโปรง
อะไรบ้างครับเนี่ยตรงนี้
เป็นโป่งหน้ากับส่วนที่เสริมลิ้นหน้าเดิมถ้าเราไม่มีชิ้นนี้นะถอดอันนี้ออกปุ๊บเนี่ยมันจะ
อ๋อ มันจะสั้นๆ รับกับกันชนแค่ตรงนี้
มันจะสั้นๆมันจะไม่ถึงนี่ด้วยซ้ำมันจะถึงแค่นี้พวกนี้เราก็ต้องมีสันมีเส้นเวลาทำเป็นคาร์บอนมันจะเห็นเงาเห็นมิติของมันอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อชุดนี้คือจะต้องเป็นคาร์บอนอ๋อมันเพราะว่าลิ้นมันเป็นคาร์บอนอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่อันนี้จะเป็นคาร์บอนมันจะมารับกับของเดิมมัน
เออ โป่งนี้ล่ะครับ
อันนี้ก็ยังไม่ complete แค่ขึ้นทรงมาเราก็ต้องมาเติมเส้นสายเติมอะไร
อืม
detail เก็บรายละเอียดจะคือทรงคร่าวๆจะประมาณนี้คือเอาจริงๆบางทีเขาอาจจะคิดร้านแบบนี้ทำ part แบบนี้น่าจะแพงอะไรเงี้ย
แพงแน่เลย เออ
คือเราก็ไม่ได้คิดราคาแบบแพงเราก็พยายามคิดราคาให้มันเหมาะสมกับชิ้นงานที่เราทำออกไปครับสอบถามเราได้ตลอดเพราะว่าบางทีเอาจริงๆคือเรายินดีตอบคำถามอยู่แล้วบางทีแบบเอ้ยรถคุณเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมแนะนำแบบนี้ร้านยางจะซื้อยางผมแนะนำร้านนี้คุณลองไปติดต่อดูว่าเราเอาที่เราถนัดก็พอ
ครับ อืม อืม
ล้อยางมันมีผลเยอะ ยางมันเป็นตัวกำหนดทรงรถ
body ต้องผ่าไหมครับ
อันนี้ก็ต้องผ่าแต่นี้ยังไม่ได้ผ่าเท่าไหร่ อันนี้คือเรายังไม่ได้ test เลยว่ามันติดไม่ติด
ทำความสวยขึ้นมาแล้วเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างพี่มีประโยชน์อะไรบ้างพี่
มีประโยชน์อะไรบ้างพี่
ประโยชน์คือ aerodynamic นะครับก็คือแรงกดแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือเขาใส่นิดเดียวเขาจะรู้ว่าอย่างล่าสุดมาใส่การ์ดซันรูฟให้ผมสร้างการ์ดซันรูฟมันก็ลมก็จะผ่านไปเหมือนเขาจะรู้สึกได้เอาจริงเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ
ครับ ครับ
ขนาดนั้นนะแต่เขาก็
ครับ
happy อ่ะ
<laughs>
คือเราอยากจะทำให้รถลูกค้าเขาก็ถูกใจเขาสวยนั่นแหละ คือบางทีแบบอ่ะล้อคือคุณแต่งประมาณนี้ไหมแบบเนี้ยล้อลายนี้โอเคนะสเปคแบบนี้ก่อนที่เราจะทำโป่งนะคือลูกค้าเขาก็ต้องมีล้อมียางอะไร
รถคันนี้คือเป็น K-Swap มาทำจาก Monkey Garage เอาเครื่อง K เอาชุด kit เมืองนอกเอามาใส่ด้วยความพี่นินน่ะเขาชอบทำเทอร์โบอยู่แล้วก็เลยยัดคันนี้เป็นเทอร์โบคันนี้รู้สึกจะประมาณ
โอ้โห ครับ อืม
เจ็ดแปดร้อย ม้านะยางตัวนี้เลยต้องต้องเป็นยางตองแปดอ่ะเออใช่
อืม ตัวนี้ด้วยแหละใช่คือเอาจริงๆล้อลายนี้มันก็กึ่งแบบ stance stance ล้อมันไม่ได้แนวซิ่งมาก
เออใช่
ใช่แล้วมันเป็นล้อ custom ด้วยยางเนี่ยเขาก็เลยใช้ตัวนี้
แรงม้าเยอะมันต้องเกาะถนน
ปั๊บบอกแรงม้ามันเยอะใช่แล้วใส่ aero แบบนี้ด้วย
อืม
part ทรงแบบนี้ก็ต้องใส่ยางแบบนี้เท่านั้นใช่
คือต้องบอกว่าโตโยตองแปดเนี่ยมันคือที่หนึ่งอยู่แล้ว
ก่อนที่เขาจะเข้ามาทำคือเขาก็ต้องมีหมดทั้งล้อทั้งยางเพราะว่าแบบยาง soft มันจะไม่มี rim guard แบบว่าที่มันจะแบบยางมันจะชนขอบเลยมันจะไม่มี rim guard มันจะสวยมันจะอ้วนมันจะสวยเลยลูกค้าก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้กระบะผมยังใส่เลย
อ๋อใช่ อ่าฮะ ครับ อืม ใส่ใช่ไหมเออ
<laughs> กระบะใส่ตัวนี้นะครับตองแปดอาร์ใช่ไมตี้นี่ใช่ก็ใส่
ตองแปดเหมือนกันคันไหน แต่สวยลงตัวนะครับเนี่ย
คือด้วยความที่ใส่คือเราชอบทรงมันยางมันสวยอะ
<laughs> ดูล้อนี่เราใส่ล้อขอบอะไรครับเนี่ย
สิบห้ายางก็ตองแปด
อันนี้ก็คือเป็นเครื่องดีเซล
อันนี้เครื่อง J แล้ว J ธรรมดาไม่ไม่ใช่โบครับ
ไม่ได้เทอร์โบอ๋อแต่ตัวนอกมันจะเป็นมีโป่งใช่ไหมอันนี้มีโป่งปะ
ไม่มี
อันนี้ถือว่าไม่มีโป่งใช่ไหม
ใช่อันนี้อันนี้ดึงเอาดึงเอาคือใช้มือดึงเอา
ใช่เหรอ
จริงๆก็ใช้มือดึงดึงเอาให้มันมาคุมคุมล้อหน่อยไม่น่าเกลียด
<laughs> อ๋อช่วงนี้กำลังฮิตมากเลยนะกับไอ้พวกสี่ขอห้าขอเนาะ
ใช่ใช่ ราคามันซื้อมาไม่เจ็บเราก็ใช้โตโยเนี่ยแหละมันก็เอาทรงอะ
ฮะ Garage Unique นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
ปีนี้ก็ปีที่เก้าแล้วครับ
เก้าปีก็ระยะทางมาไกลแล้วนะ
คือเอาจริงๆก็ด้วยความที่เรามีดีไซน์ของเราเองด้วยแหละคนก็เลยอาจจะชอบ
ความสร้างสรรค์ของพี่ที่ออกมาแต่ละครั้งเนี่ยผมเห็นแล้วแม่งแบบอลังการงานสร้างเลยหนึ่งสองเลยคือผมดูแล้วมันตอบโจทย์ผมได้โดยที่เราไม่ต้องใช้สมองเราเยอะทางทางพี่พลอาจจะมีแบบเออไอเดียให้ให้กับเราเราอาจจะมี reference ให้ผมเชื่อว่าลูกค้าหลายๆคนที่ติดตามพี่พลผมว่าน่าจะคิดเหมือนผมแน่ๆเลย
ครับขอบคุณครับ
<laughs> คันนี้เป็นรถแข่งเหรอครับหรือว่าอะไรครับ
ครับ เป็นรถของรุ่นพี่ร้านทำเครื่องชื่อมิดใหม่
อืม อ๋อมิดไม้อ่ะ
เครื่องเคขับหลังคือเจ้าของเขาคือฟรีสไตล์เลยทำอะไรก็ได้แล้วแต่เพราะคันนี้ทำมานานแล้วครับ
อ่าฮะ เขาคงไม่ได้ทำแค่โชว์อย่างเดียวใช่ไหมนี่ก็มันเป็น
อ่าคุณ เขาทำวิ่งนะ
ดูจากโลเคสแล้วนี่โอ้โหแม่งเขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะ
อี ยี่สิบเอ็ดอันเนี้ย
อี ยี่สิบเอ็ดอ่าใช่ในยุคสมัยนู้นเนี่ยรถเหลี่ยม
ครับ
part แม่งก็โคตรจะเหลี่ยมเลย
อันนี้คือเราก็พยายามอิงพวกนั้นด้วยแล้วเราก็พยายามเอาสมัยใหม่ mix ด้วย
นี่คันนี้ก็ใส่ยางโตโยเหมือนกันแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นยาง oversize ที่มีแบรนด์แบรนด์เดียว ที่เป็นสองสองห้าแบรนด์อื่นไม่มีสองสองห้าเลยที่เป็นขอบสิบห้านะเออใช่
ใช่ใช่ ขอบสิบห้า อ่าอ่า ยางมันมีให้เลือกหลายไซส์
อืม
มันถึงน่าสนใจที่เราเลือกโตโยอันดับหนึ่งคือด้วยความที่มันมีไซส์ให้เลือกเยอะด้วยและลายยางมันก็สวยแล้วเวลาใช้คุณภาพมันก็ตอบโจทย์เราอะง่ายๆยาง
ครับ
soft คือมันต้องถนนแห้งๆอะ
ครับ
ใช่มันก็จะวิ่งแบบดีรถใช้งานทุกวันมันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็ใช้โตโยเหมือนกันคือถ้าเทียบในเกรดรถบ้าน
ครับ ครับ
คือโตโยผมว่ามันก็อยู่ในระดับ top อยู่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ราคามันก็ไม่ได้แบบโอเวอร์
ครับไม่ได้แพงมากอืมอืม
ไปมากขนาดนั้นใช่มันก็เหมาะสมกับคุณภาพ
อืมอืมครับ
ที่ได้มากับเงินที่จ่ายไปผมชอบอะไรที่มันสมเหตุสมผลเวลาทำความเร็วทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็มั่นใจเอาจริงๆ
เออใช่
ก็เงียบ
เงียบใช่ไหม
นุ่มขับสบายเออ
เออจริง
และราคามันก็ไม่แพงด้วย
ก็คืออย่างโมนทั้งหลายอะไรที่อยู่ข้างหลังนั่นก็คืออันนั้นคือเอาไว้เป็นแม่พิมพ์สร้างแบบ
ใช่ใช่ใช่บางอย่างเราก็ต้องดูว่าเอาทรงนี้มาใช้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วถ้าเกิดรถตลาดทั่วไปเนี่ยสนใจจะสั่งล่ะ
ปกติของเราก็จะมี Facebook Garage Unique กับ
ครับ
Instagram Garage Unique นั่นแหละครับใช่ยังไม่ใช่ใช่ใช่
อืมก็เข้าไปดูในนั้นดูในแบบจากในนั้นได้เลย อ่าไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่พี่พลพาชมแล้วก็ให้คำแนะนำกับพวกเราหลายๆอย่างสนใจที่จะติดต่อกับพี่พลเองพี่พลฝากเลยครับ
ครับ ครับก็ขอฝากร้าน Garage Unique ไว้ด้วยนะครับคือสอบถามมาได้เลยขับรถรุ่นไหนอะไรยังไงก็ inbox มาถามได้เลยครับ
สำหรับ อี พี ต่อไปนะครับปั๊บเองจะไปเปิดกระโปรงที่ไหนคอยติดตามชมนะฮะคนต่อไปผมเปยเล่นๆเลยดีกว่าน่าจะไป Liberty Walk นะ พูดไว้เท่านี้ดีกว่าพี่เชษฐ์ไม่ได้แอมผมหรอกบายไปแล้ว
ดูคลิปแล้วอย่าลืมเข้าไปดูสิทธิพิเศษของคุณเอง พร้อมรุ้นรับของพรีเมียมและโปรโมชั่นพิเศษใน ไลน์ Official Account ของ ToyoTires ง่ายๆ แค่สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอ หรือ add friend at ToyoTires Thailand เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดสิ่งดีๆจาก ToyoTires ครับ
Toyo Tires.